ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดอกดินนี่เกิดหลายหลาย ยายปอนี่ก็สิมักคิดหาแต่เมนูเกี่ยวกับดอกดิน มื้อนี้ก็คือกันเด้ คิดอยากกินข้าวหลาม แล้วก็สิเอาดอกดินนี่ล่ะว่าแช่ข้าวเฮ็ดข้าวหลาม คิดว่ามันสิแซ่บ เพราะว่ายายปอนี่บ่เคยเฮ็ดกินจักเทื่อนะ ก็เลยอยากลองเฮ็ดกินลองเบิ่งนะ คิดว่ามันสิแซ่บ แล้วบัดนี้ก็มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดบั้งข้าวหลามดอกดินสูตรยายปอ ก็สิเอาดอกดินนี่ปั่นใส่น้ำ แล้วก็สิเอาไปแช่ข้าวไว้ แช่นี่ก็สิแช่ไว้ประมาณจัก 2-3 ชั่วโมง ก็พอดีกับพ่อบ้านข้อยลาวลงมาจากภู เพราะว่าตอนนี้ลาวขึ้นภูไปหาเอาไม้มาเฮ็ดบั้งข้าวหลาม
บอกว่าฟ้าวไปฟ้าวมา บ่ต้องเอามาหลายเด้อเฒ่า จักสิบอกฟังบ่ฟังเด้อพ่อบ้านข้อย เพราะว่าลาวขึ้นไปแล้ว คิดว่าลาวต้องเอามาหลายแน่นอนนะ ยายคิดว่า
แช่ข้าวผ่านไปได้ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆ ยายก็เลยคิดว่ามันสิพอแล้ว ก็เลยสิเอาขึ้นจากน้ำมาพักให้มันสะเด็ดน้ำไว้ก่อน ก็สิพอดีกับพ่อบ้านข้อยลาวลงมาจากภูแล้วว่า ยายคิดว่า เพราะว่าลาวก็ขึ้นภูไปโดนแล้วนะ ยายก็เลยคิดว่าลาวต้องลงมาแล้ว เว้าบ่ทันได้ขาดคำก็มาแล้วเด้ พ่อบ้านข้อยก็ได้ มาเบิ่งกันว่าพ่อบ้านข้อยลาวสิเอาไม้บั้งข้าวหลามมาหลายปานใด บอกว่าเอามาจักลำสองลำก็พอ สรุปแล้วได้ไม้บั้งข้าวหลามมาห้าลำพู้นเด้ พ่อบ้านข้อย สะพอลาวไปโดน เทิงลาวก็หาเก็บหน่อไม้โจดมาต้มพร้อมแล้วว่า ลาวก็เลยไปโดนแฮงคักนะ เป็นไม้ไผ่ปอ อยู่แถวบ้านยายเขาเจ้าพากันเอิ้นไม้ไผ่ปอ แต่ว่าทางอื่นนี่ยายก็บ่รู้ดอกว่าพากันเอิ้นแบบใด แต่ว่าแถวบ้านยายพากันเอิ้นไม้ปอ เอามาเฮ็ดบั้งข้าวหลามแซ่บ คนอยู่แถวบ้านยายปอนี่เขาเจ้าก็สิพากันนิยมเอามาเฮ็ดบั้งข้าวหลามเด้ เขาเจ้าว่ามันแซ่บแล้วก็หอมแฮงพร้อม มักเกิดอยู่บนเขาสูงคือหยังนี่เด้ ไม้ปออยู่แถวบ้านยายนี่ก็เกิดสูงคือกัน แต่ว่าบางพื้นที่นี่ก็บ่สูงปานใดดอก บัดนี้หม่องที่พ่อบ้านข้อยลาวไปเอาไม้ปอมาเฮ็ดบั้งข้าวหลามมื้อนี้ ลาวก็บ่ได้ขึ้นไปเอาสูงปานใดเด้ เพราะว่าลาวฮู้จักหม่อง ถ้าคนบ่ฮู้จักหม่องสิก็สิได้ขึ้นสูงอยู่เด้ ยายคิดว่า ให้พ่อบ้านลาวเลื่อยบั้งข้าวหลามให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วบัดยายปอก็สิมาเช็ดทำความสะอาด แล้วก็สิไปเฮ็ดน้ำกะทิเอามาไว้ท่าใส่บั้งข้าวหลาม น้ำกะทินี่ก็สิเอาใส่หลายแหน่จักหน่อยเด้ เพราะว่าเฮ็ดบั้งข้าวหลามเอาใส่กะทิหลายๆ สิยายว่ามันแซ่บ เอาน้ำตาลทรายขาวลงไปใส่ บัดทีนี้มักหวานจั่งซี้ก็เอาใส่หลาย ถ้าบ่มักหวานเฮาก็เอาลงไปใส่น้อยๆ แล้วก็เอาเกลือนี่ลงไปใส่พร้อม แล้วก็คนให้มันละลายเข้ากัน ส่ำนี้ก็พอแล้ว บัดนี้ก็มาเบิ่งขั้นตอนต่อไป สั่วสิได้กินนี่ก็บ่ธรรมดา ใช้เวลาโดนเติบคักอยู่เด้ สั่วสิได้กินนะ เอาข้าวสารลงไปใส่ในบั้งไม้ไผ่ก็ใช้เวลาโดนเติบคักอยู่เด้ สั่วสิแล้ว เพราะว่าบั้งไม้ไผ่ของยายนี่มันก็บ่ได้ฮูใหญ่ปานใดนะ มันก็เลยเฮ็ดช้า มักเฮ็ดบั้งข้าวหลามบั้งน้อยๆ บั้งใหญ่แฮงหลายจั่งซี้มันก็กินบ่เบิด ก็เลยสั่งให้แต่พ่อบ้านลาวหาแต่ลำน้อยๆ มาให้ มันก็เลยเฮ็ดยาก ขั้นตอนต่อไปนี่ก็สิเอาน้ำกะทิที่ยายปอเฮ็ดไว้เมื่อกี้นี่ล่ะมาเทลงไปใส่ในข้าว เทลงให้มันท่วมข้าวแค่นั้นก็พอแล้ว หาเอาใบตองมาปิดไว้บัดทีนี้ หรือว่าถ้าเฮาบ่มีใบตองจั่งซี้ เฮาหาอย่างอื่นมาปิดไว้ก็ได้คือกัน เอาใส่หม้อไปต้มบัดทีนี้ ถ้าเฮาหาผ้ามาห่อดีๆ นี่ใช้เวลาต้มคราวเดียวก็สุกแล้ว ตอนสมัยที่ยายปอเป็นเด็กน้อย พ่อกับแม่พาเฮ็ดข้าวหลาม บ่เคยพากันเอามานึ่งก่อนแบบนี้เด้ มีแต่พากันเอาไปเผากินเลย นึ่งข้าวหลามผ่านไปประมาณ 2 ชั่วโมง ก็เลยสิมาเปิดเบิ่งนะว่ามันสุกไป ถ้าสุกแล้วแล้วจั่งซี้ ยายปอก็สิปรุง แล้วก็สิไปย่างไฟ เพราะอยากให้มันหอมนะ ก็เลยสิย่างไฟก่อน คิดพ้อตอนมาอยู่กับพ่อบ้านใหม่ๆ ลาวพาเฮ็ดข้าวหลามกิน ฮอดแต่บ่ได้กิน เพราะว่าพากันเฮ็ดบ่เป็น เผาอยู่เบิดคืนก็บ่ได้กิน ก็ยังเป็นข้าวสารคือเก่าอยู่ หาถามคนจั่งซี้ก็บ่กล้าไปถามเด้ บ่คือสมัยนี้ สมัยนี้ อุ้ย ถ้าเฮ็ดหยังบ่เป็นจั่งซี้ เข้าไปเบิ่งในโทรศัพท์คราวเดียวก็เฮ็ดเป็นแล้ว ย่างข้าวหลามหอมได้ที่แล้ว แล้วบัดนี้ก็สิมาพักไว้ให้มันเย็นซะก่อนเด้